ไหนผสมตัวไหน ตัวนี้บอก
ตัวนี้อืม หมอเพิ่นเพิ่นเอาไอ้นั่นเพิ่นลง
มาเบิ่งวิธีผสมพันธุ์งัวเด้อจ้า
หลาน หลานเพิ่นเพิ่นถามพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่สมงวดแล้วเพิ่น
พี่น้องตัวนี้กับนี่นี่เด้อเจ้าของคนผสมนี่ลูกงัวตัวนี้จ้ะ
ปล่อยเอาได้ดิ พยายามปล่อยเอาหมดเพราะว่า
ตัวแม่ตัวแม่ตัวเมียตัวเมีย สวยสวยงามงามงาม
อย่าอย่า
พอพันธุ์เขาสวยจ้ะ
มันอยู่ปีแอร์กันเนาะ เอาตัวนี้แหละ
เป็นงัวนอกบ่
มัน ส่วนมากเขา
ไหนเอาตัวไหนเอาตัวนี้
ตัวนี้ผสมกับอีเมหน่อยเนาะ
บูชเชอร์โอ้นั่นบูชเชอร์
อืมอ่า
โอ้โห ปาดพอพันธุ์คันใดแบบนี้นี่เนาะ
ฮะ
ตกลงไอเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้บูชเชอร์พ่อพันธุ์บูชเชอร์นะ
เดี๋ยว
บีเอฟาร์ม
เดี๋ยวไปดูในรถมีป่ะ
จังหวัดราชบุรี อำเภอโพธาราม อ่ะเนาะ บูชเชอร์ กำลังผสมน้ำยา เอาอันทีว่าง่วง่วคลอดลูกแล้วมันออกลูกบ่ได้ก็โทรหาเพิ่นนี่บ่
ครับ
รอ
คนได้หมดแล้ว คนเป็น
อ๋อ
คันตัวบ้านนะคันตัว
อืมอืมอืม
เป็นเวนะเบิ่งแต่พ่อมันสิ
อืม มาเบิ่งเลยเด้อจ้ากำลังสิทำการผสมพันธุ์วัวแล้ว
อี อี ไอตัวนี้ ไอตัวนี้จะไปเห็นกระจกรถ หัก ดึงไอ้พวกนั้นไปไปผูกถาแล้วเพิ่นเพิ่นมาหากินหญ้าอยู่นี่เพิ่น
ขอคอกขอคอก
เพิ่นกลับ บ่สิพาหลานไป
หลวง เขาก็เขาก็จะสงสัยได้นี่ว่าทำไมวัวมันเป็นจุดๆด่างๆวัวเป็นอะไรฮะ
เพราะมันเป็นโรคมันเคยเป็นโรคลำปีแต่มันยัง
เจ้าของงัวพี่ชายพี่ชายเจ้าของงัว
แผล แผลมันแผลมันหลายเป็นปีหนึ่งแล้วปีกว่าแล้วแต่เพียงแต่มันยังเป็นแผลเก่าที่มันยัง
อืม อืมเป็นรอยเก่า
รอยเก่า
รอยกระดำกระด่างมันเคยเป็นโรคมันเคย
แต่ถ้าผสมติดปั๊บ มันจะเปลี่ยนใจสิมันจะงามขึ้น
บ่
คือผิวพรรณมันจะพอวัวมันเวลามันมี
อืมอืม
มันคนมีท้องแหละ เมมันก็อันนี้อยู่
ต้องสงสัยเด้อจ้างัวมันเคยเป็นโรคตอนนี้มันเศร้าได้ปีหนึ่งเลยจ้ะ เป็นห้อยเก่าแผลเก่าแผลเก่าเนาะ พูดง่ายๆก็แผลเก่านั่นแหละไงดังไง อะไรอ่ะ กระดำกระด่าง หมอกำลังผสมน้ำยาด้วยจ้ะพี่น้อง หมอวัวหมอวัว
หมอเนี่ยไอ้บางทีก็ได้ไอ้โนมันโนเนาะ เออ ได้ คือมันเรียกว่าเวียแสดงอาการเนี่ยยังมันเอาเป้าเวียบางทีก็
เข็มน้ำยาเพิ่นด้วยจ้ะพี่น้อง
มันบ่หันค่าดูสิเขาที่ค่ายนะ คันติดนี่สุดยอดเลยได้
ใจเย็นหนูใจเย็น
หางขีดล่าง
ผสมพันธุ์วัว
ขึ้นขึ้นรอบอันนี้มันขึ้นรอบที่สองแหละ
อันตัวอยู่งานกับอันตัวน้อยน่ะก็คืน แต่กับคนว่าบ่ทันมัน
อืม
มันหาตัวผูบ่ได้สิว่าจะไปหาเพิ่นในจุ่มอยู่ เมื่อวานก็ไปตายของเพิ่นกัมันก็โค้มอยู่เพิ่นว่าแต่มันสิติดบ่
นี่บอก โอ้มันโคบอยู่แต่มันยังไม่
อ
มันมันหน่อยเนาะ
ื
อันนี้เล่นไปหาเจริญของตานัดคือกัน
ม
พอดีอันปักแจ้งมันคนเลี้ยงเนาะ มันว่าอุ้ยอ้ายเจ้าเอาไปผสมอะไรก็บ่ติดคือเก่า
เออ
มันผสมหลายโตแล้วล่ะมันบ่ติดดอก มันกำลัง ง่วงกำลังใหม่ง่วง
หัวกำลังใหม่
ง่วงมัน
อืม หางขึ้นดี
มันเตะเลยบ่ ก็เลยวันเสาร์วันวันค่ำนั่นก็เลยพาไป
ผสมพันธุ์งัวเด้อจ้าพันธุ์บูชเชอร์พันธุ์บูชเชอร์
เบิก ตัดสินใจกันว่ามัน เป็นยังไงพอผสมบ่
พันธุ์พันธุ์งัวนี่มาจากประเทศอะไรก็
สหรัฐ
ประเทศสหรัฐ พอพันธุ์มาจากประเทศสหรัฐ
บิดบิดบัตเตอร์ส่วนมากมันจะอยู่แถวสหรัฐมันจะอยู่ อยู่อะไรประเทศ ที่มันมีความร้อนนะ
อ่า
มันห่อนมัน
หมอกำลังเอาน้ำเสือเขา
วัววัวพันธุ์นี้เป็นวัวที่ อดทนต่อความ
อืมนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ความร้อน
โอ้โห เรียบร้อย
ที่จริงอยากอยากได้วัวอยากได้ผสมเทียมเอาผสมจริงเลยนะเพราะว่าวัวมัน วัวใหม่นะ แต่ว่าหากแต่ว่ามันบ่มี ตัวแถวบ้านเฮามันบ่มี
ตัวนี้แม่สาวอยู่บอก
แม่สาว คือ หมู่อื่นเขาเขาได้ลูกหมดแล้วแต่เพิ่นเนี่ยมันมาเป็นอันละปีแล้วก็เลยงาน
อืม มันก็เลยสงัดเนาะ
มันก็เลยบ่กิน
แต่พวกอีพวกนี้เนาะมันเป็นจังไดคือกัน
โอ้ตอนมันเป็นบ่เป็นตลอดเลย
แม่น
ฉีดยาจน ว่าก็สิมียาฉีดย้อน อันน้อง อันหลานไปเบิดคน
อื ม
คือ คือว่าเพิ่นเป็นเรียนอยู่อยู่ศรีเกษนะ
อ๋อร้านอันนุ่งนี่บ่
เออเพิ่นทีนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาพักอยู่นำ
อ๋อ
แม่เพิ่นว่า มันมันพักแต่มัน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 ก็ขี่รถไปบ้านมานะ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยมาอยู่นำ อยู่
ข้าวหนึ่ง
เพิ่นไปอยู่เดือนหนึ่งที่อยู่ในเฮือน
บ่
ก็เลยถามมันเนาะโตโตหูจักยากอ่ะโต ถาม ถามยาให้ก่อนเนี่ย
ไม่ยากเด้อผม
พอดีมันเขียนยาให้เลย นั่งนั่งมันก็ได้ง่วยช่วงปีน่ะ
เออ
มันเป็นสิบตัวก็ได้เป็นทั้งสิบตัวฉีดมันต้องสิบตัว แต่แต่ว่าติกล้าฉีดยันอย่างยันว่ามันมีคอก
เออ
ตัวตัวคอกงัวอะไร
มันตายตัวเราไปฉีดให้
โอ้บ่แม่นง่ายๆนี่เนาะ
บ่แล้ว
เพิ่นไปเรียนมาโดยเฉพาะเลยบ่
เอาก็เป็นเป็น
ก็เป็นหมอน
เรียนด้านนี้เลยบ่
เป็นอยู่คือกันแต่มันเพราะว่ามันบ่ทันผสม
ผสมพันธุ์วัว ซื้อพ่อพันธุ์บูชเชอร์มาจากประเทศ
โตนั่น
มาจากประเทศสหรัฐพ่อพันธุ์มาจากประเทศน้ำเชื้อมาจากประเทศสหรัฐ
มันมันติดนี่มันออกมามันจะได้ ได้ไปตามพอมันเลย
อืม
เพราะว่ามัน
โอ้โหบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง
เออมันออกมาเพื่อมันบ่เป็นโรคเนาะ
คือมันเป็นสิ่งผมคือว่าการมัน
หมอเพิ่นฉีดเข้าไปแล้ว อืม
มัน มันมันขึ้น เอาเอาจากความกันนะเดาตาม
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไว้ใส่เบ็ดเอาเลยป่ะ
เรียบร้อย
ต้นนั้นนี่ต้นไหน
ต้องสู้เข้ามา
อ้าวเรียบร้อยแล้วจ้า ผสมสองโตบ่มันนี่
เพิ่นสงสัยว่าจะ
มันนี่ผสมสองโต
เป็นจังบาทเพิ่นยังสงสัย
ตัวพันธุ์ใดล่ะ
เอาอันนั้นมันก็แพง
โอ้เริ่มต้นที่พันห้าหอดเจ็ดพันเพิ่นว่า
มีหลายราคาแล้วแต่มักแล้วแต่สั่ง
อะไร
อืม แล้วแต่ว่ามาจากประเทศใดนำบ่
ผสมน้ำคนนี่ โตมันน่ะสิได้ถ้าสามเทื่อบ่ได้พอดอก
ไม่แล้วแต่มัน แล้วแต่ตลาดมันค่ะแล้วแต่
ฮะ
สามเทื่อได้ทั้งสองแม่
ฟาร์มว่าเขาทำ เขาเรียกอะไร
อืม
เขานิยมกันนะ
ส่วนมากเขานิยมพันธุ์ใดล่ะ
การเนาะ
มันแล้วแต่พื้นที่ค่ะ
บ่
แต่นี่ก็
สองเทื่อเนี่ย
ครบ ครบรอบ ปีเนี่ยอาจจะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วลูกไป
เทื่อได้
อ๋อหมอเพิ่นบอกว่าอันที่มันติดโรคมาจากว่า
ตัวกำลัง กำลังยังงามเลย
งัวมันผสมพันธุ์หลายโตมันบ่สะอาด
มันคือรอบนึงแล้วแต่ว่าช่วงนั้นจะเข้าไปยาก
เพิ่นแนะนำให้ผสมแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องมันจังสิปลอดภัย
อยู่ตรงนี้
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วไปไปกินหญ้า
จะ
ไป
จะลองเบิ่งนะ
เรียบร้อยแล้ว
แต่แต่ในใจคิดว่า